อีกหนึ่งช่องของผม สิมีคนเข้าบ่ บ่เคยไลฟ์โดนแล้ว ยืนกินสบายใจเฉิบนะครับ พ่อใหญ่สีดอคำแสน หลังจากขายอาหารออนไลน์นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนช่องใหม่แล้วนะครับ Chang Surin Family สามารถรับชมย้อนหลังกันได้เลยนะครับ คลิปมากมายนะครับ เรื่องราวนะครับ ก่อนจะมาเจอพ่อใหญ่นะครับ อยู่ในช่องนี้ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ สามารถรับชมได้ อ๋อ ผู้ใดเนาะ คนแรกเนาะ ผู้ใดล่ะเนาะ <laughs> หนึ่งท่านนะครับ กดไลค์มาเลยนะครับ กดไลค์มาแต่ไกลเลยนะครับ ขอบคุณนะครับผม นี่ครับ ยังกินไม่หมดนะครับนี่ ยังกินไม่หมด พ่อใหญ่ยังกินไม่หมดเลยนะครับ ลองพิมพ์หาดูจะขึ้นไหมนะครับ ช้างสุรินทร์ ช้างสุรินทร์นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ สวัสดีด้วยครับเด้อสองท่าน ช่องนี้กลับมาทำใหม่แล้วครับ เดี๋ยวจะลุยเองแล้วครับช่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะกลับมาลุยเองแล้วนะครับ อ๋อ เห็นอยู่ครับนี่ อ๋อ Chang Surin Family นะครับนี่ เห็นอยู่ เห็นอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวกลับมาลุยนะครับ เพื่อจะให้ถึงชั่วโมงนะครับ 4,000 ชั่วโมง ก็มีลบ มันถึงแล้วล่ะครับ แต่ผมลบคลิปออกไปหลายคลิปเลยนะครับ <coughs> ต้องลบนะครับ <coughs> ยัง ปล่อยกินไปเรื่อยนะครับพ่อใหญ่ ลุยกันต่อนะครับ ช่องนี้ จะลุยให้ถึง 4,000 ชั่วโมงนะครับ เพื่อจะเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ อันนี้เป็นช่องที่ 2 ของผมนะครับ ก่อนที่จะเข้ามานะครับ อยากจะให้เรื่องราวมันปะติดปะต่อยกันนะครับ ตอนนี้กำลังรอนะครับ รอทานข้าวกันอยู่ รู้สึกว่าที่พงษ์ได้ต้มไก่มานะครับวันนี้ <laughs> โอ้ นัวหัวม่วนครับ โอ้ นัวหัวม่วนกันไป จะไลฟ์สัก คอยดูนะครับ เบิ่งจักชั่วโมงค่อยว่ากัน ไม่มีเหลือนะครับเนี่ย อาหารออนไลน์ ไอ้ของพ่อใหญ่นะครับ บอกได้คำเดียวนะครับ กินไม่มีเหลือ แต่ต้องใช้เวลา อยากเห็นชัดกว่านี้ก็บอกนะครับ จะให้รับชมกันชัดๆ นี่ก็ถือว่าชัดอยู่นะครับ โอ้ ไกลไป นะ ผู้ด้านโน้นคือมืด แม่นฝนสิตกแล้วบ่ สวัสดีเด้อครับเด้อ ทุกคนทุกท่าน ไลฟ์ก่อนนะครับ เผื่อบางคนไม่รู้นะครับ ช่องนี้ห่างหายไปนานนาน เรื่องราวมีมากมายครับ ช่องนี้ มีหม่องใดเฮ็ดสามช่อง สร้างรายได้มาสร้างรายได้ได้ช่องสำรอง ช่องนี้บ่แม่นช่องช้างสุรินทร์ บ่แม่นช่องแท้เลย ช่องตั้งเล่นซื่อๆ ไม่มีเหลือนะครับ เหลือตั้งเคิ่งเข่งนะครับนั่น แม่สีดอ แต่เคิ่งเข่งเลยล่ะ จัดไปพ่อใหญ่ แสดงว่าแตงโมหมดแล้วตินะ มากินของหวานก่อนนะ หมดแล้วก็ยังจัดต่อนะครับพ่อใหญ่ 3 ชั่วโมง 12 นาทีเมื่อกี้ 3 ชั่วโมง 12 20 กว่านา 12 นาที กินไม่มีเหลือ ช้างก็ไม่เหลือ เสือก็ไม่ยัง ตกมันนะครับ ตกมันนะครับนี่ โอ้ แรงไป แน่ บ่มีความพอดีอีกแล้ว มื้อนี้ จัดไป จัดไป ยาวๆ ไปพ่อใหญ่
<laughs>
ไผกล้าไปเอาออก ไผกล้าเอาออก
แม่นบ่
ไปนี่กับไผวะ อยู่นี่
โอ้ บ่
จัก
เอาไว้แล้ว
จักเลย
เอาไว้บ่แห้ง
จักแล้วเนาะ
เอาไว้แล้ว สมมุติไปแล้ว โอ้ย ของเสากันเลยเนาะ มาแล้ว
หมดแล้ว กะละมังในกะละมังหมดแล้ว ไม่มีเหลือ ยังไงก็หมด แต่ต้องใช้เวลา ตกมันนะครับนี่ ตกมัน แต่นิสัยดี นิสัยถือว่าโอเคอยู่นะครับ อาจจะช้าแต่หมดแน่นอนนะครับ นี่แหละครับอาหารออนไลน์ พ่อใหญ่สีดอก็จัดนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ อย่างที่บอกครับ ตกงานนานนะครับ เชือกนี้ ตกงานนานกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ตกงานแล้วนะครับ <coughs> แถมตกมันเร็วด้วยปีนี้ สวัสดีครับยายครับผม กินอย่างมีความสุข นี่แหละครับช่องนี้จะกลับมาเฮ็ดเหมือนเดิมแล้วยายนะครับเพราะว่ามันเป็นช่องที่เรื่องราวมันติดต่อกันนะครับแบบบางคนบางท่านอาจจะบ่รู้นะครับว่าที่มาที่ไปนะครับผมก็เลยจะกลับมาเฮ็ดช่องนี้นะครับก็มีอย่างที่บอก
ตรงหยัง
Chang Surin Family ตัวนี้นะครับที่ยกให้หลานนั่นแหละครับก็สิมีถ่ายเล่นกับหลานถ่ายไอ้นี่บ้างนะครับอย่างที่บอกครับ Family ก็คือครอบครัวนะครับถ่ายแนวครอบครัวก็จะเอาเรื่องสร้างเรื่องหยังลงนำนะครับเพราะว่าเรื่องราวมันเกิดอยู่ในนี้หลายนะครับกว่าจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาได้นะครับบางที่กระโดดมาช่องที่3เลยคนก็บ่รู้นะครับเฮ็ดให้บ่รู้ว่าเอ้าความเป็นมาเป็นไปนะครับก็อยากจะนำเสนอเรื่องราวตรงนี้พอให้มันขึ้นฟีดหน้าจอนะครับเพราะคนจะได้รู้นะครับเหมือนกับมีบางท่านเข้ามาถามนะครับโอ้โฮนะครับผมเฮ็ดมาตั้งนานบางท่านก็ยังบ่ทันรู้เลยว่าผมมีช่องว่าผมมาจากใดมาเป็นมาจั่งใดนะครับนั่นแหละครับทีมงานช้างป่าทีมงานช้างป่าก็นี่แหละครับยายเดี๋ยวจะกลับมาลุยนะครับคนถึงแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหล้วครับชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับแต่ผมไปลบคลิปออกไงครับก็เลยเฮ็ดให้ชั่วโมงบ่ถึงนะครับมีว่าง่ายมีบุคคลที่3ผมลบออกให้หมดเลยครับมีบุคคลที่3ผมลบออกให้หมดเพราะว่า <laughs> พิมพ์กายนิ้วแจ้งแล้วหยังเนาะยายเนาะผมบ่เข้าใจพิมพ์หลายนิ้วจังแล้วจักแล้วบ่ยายประมาณนั้นบ่ครับเขาก็อยากจะนำเสนอนะครับพอให้คลิปเก่าๆเด้งสู่สายตาประชาชนนะครับบางคนบางท่านอาจจะรู้นะครับ
ติดตาม2,000กว่า
2,000 กว่าสร้างรายได้ได้แล้วช่องนี้แต่ข้อยไปผิดระบบ AdSense มันไงผิดระบบ AdSense มันก็เลยบ่ให้ข้อยสร้างข้อยไปมาข้อยกู้มาได้ทั้งหมดแหละแต่รอแค่ชั่วโมงครบก็มันก็เปิดสร้างรายได้ได้ที่แรกว่าจะให้หลานก็เขาบ่สนใจเอาก็คือปล่อยเขายังบ่ทันได้สนใจเอานะอีกอย่างหนึ่งก็บ่ได้ไปใดนำเนาะซุมื้อนี้ก็มันโรคเป็นโรคเนาะอาศัยแบบให้เขาพาลูกพาหลานพาลูกเขาเที่ยวนะครับเก็บเรื่องราวไว้แล้วก็จะปั้นช่องนี้เหมือนเดิมครับปั้นให้เวลาถึงนะครับ <coughs> อันไหนที่มีบุคคลที่3นะครับผมก็ลบออกนะครับบุคคลที่3ที่เขาไม่ยินยอมนะครับบางทีเขาจะรายงานต่อ YouTube เราได้ลบออกไปหลายครับยายถุงปอเทืองก็ลบหายหมดแล้วครับ อ๋อครับอ๋อครับ นี่แหละครับ ฝากด้วยนะครับช่องนี้นะครับช่องที่2ของผมนะครับตอนนี้กลับมาลุยแล้วนะครับ ช่องนี้ กลับมาลุยอีกครั้ง กลับมาลุยกันอีกครั้ง เบิ่งอาหารการกินเนื้อใหญ่นี่ ที่พวกกันอยู่นี่เลยนี่นี่พวกนี้
ครับ
นี่ใช่นี่กำลัง สิลุย
กำ
นี่กำลังสิลุย
ลังจะลุย
นี่กับข้าวมื้อนี้ครับนี่
คุณแม่กินข้าวน้ำกันนะครับ
แม่ครับ แม่ครับ เสียดายถุงปอเทืองเนาะครับได้เก็บให้มัน ลึกเป็นความทรงจำไปใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นมีบุคคลที่3เข้ามาเราผมก็เลยเอาออกนะครับ นี่แหละครับอาหารนะครับ ตำส้ม
คือสิบ่ค่อยเสพดอกนี่เขาบ่ได้ใส่แป้งนัวอะไร
ไอ้ที่พงหอมาจากคุณเนาะที่ <laughs>
ครับ
นี่ครับ
มาเด้อครับเด้อมาเด้อ
มาเด้อยายมาเด้อครับ นี่แหละครับหลังจากเสร็จภารกิจนะครับ นี่ตาอิ่มก็เลี้ยงดีเลยครับนี่เลี้ยงดีกินแล้วก็นอนอยู่นี่พร้อมแล้ววะ
มา
นะครับนี่
เราก็ทายกันแหละ
บ่ไม่ยากคอย กินบ่หลายอยู่แล้ว
แม่
บ่หลาย มาแน่แล้วช่องเก่าเลยนี่
น้องเขาบอก
คุณแม่แล้วก็ติดตามกัน
มาเด้อคุณแม่นี่กับเขาวกับน้ำ
ให้อ่านช่อง อ่านี่นะเป็นมานี่
คนละเพชรมานี่ คนละเพชรมานี่จะเพชรมานี่ได้อีก
บอก
สิพงคือบ่ต้มไก่มาอีกล่ะ
เนาะ
จับไก่บ่ได้ครับยังเดินไก่มันยังน้อย
บ่มีโต๊ะว่างเว้ยเห็นมึงนี่แซ่บๆนะครับนี่ มาเด้อครับนี่เบิ่งนี่ อาหารการกินมื้อนี้นะครับนี่ ปลาดุกย่างนี่ตาอิ่มกะไก่ตลาดครับ ตำส้มนะครับนี่อาหารบ้านๆนี่เลยครับ ประจำนะครับไลฟ์สดเสร็จก็กินข้าวกันอยู่นี่นะครับ นี่แหละครับมาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่เวลาจังโมงจังยามแล้วเนาะ โอ้เที่ยงแล้ว
มาครับ
มาเลยครับ
กินข้าวพร้อมๆกันครับคุณแม่ครับ
อยู่น้ำลายพอดีเลยนะครับ
มาคุณยายเด้อสิ่งแซ่บ
สุภูสุคนครับ กินทั้งสร้างกินทั้งคนครับตอนนี้สร้างก็กินอยู่ครับนู่นบ่ทันเมิดอยู่
โมงหนึ่งแล้ว
นะครับ
กินข้าวเช้า
ทางเพจมานี่เฮานี่ล่ะไลฟ์สดขาย <laughs> คุณยาย มาเด้อครับกินข้าวกินข้าวเด้อครับนี่ นี่แหละครับ ขอบคุณนะครับที่ยังเข้ามารับชมช่องนี้นะครับขอบคุณหลายๆที่ยังไม่ลืมกันนะครับเดี๋ยวกลับมาลุยนะครับช่องนี้เรานะครับอันไหนที่ นี่พ่อใหญ่สีดอกำลังกินกันอยู่ครับนี่ ยังไม่หมดนะครับนี่ เชิญแซ่บจ้าครับผมกินข้าวเด้อยายเด้อดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเที่ยงแล้วนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยจะได้ก็ โรคร้ายนะครับ ดูแลสุขภาพกันนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับยายขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวรอรับชมนะครับ ว่าจะ พาไปทางไหนต่อนะครับ ยังไงก็คลิปนี้กับไอช่องนี้นะครับ กลับมาลุยต่ออีกแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ